สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมช่างไวนครพนมมีงานมารีวิวให้ชมครับ เป็นงาน รางครับ เอางานรางก่อนเนาะ ตัวนี้อยู่ ไปสกลนครครับ ตัวนี้เป็นรางฝั่งทองเหลือง ก็จะ มีรอยแมงหน่อยนะครับ แต่มันก็ไม่เชิงว่าจะตำหนิอะไรมากมาย มันจะฝังลงพันท้ายครับ ตัวนี้เป็นเสาเก่า ตรงนี้เป็นหัวเสา ทางนี้เป็นด้านปลายของไม้ ทางนู้นเป็นด้านโคนนะครับ เขาให้เอาสลับแบบนี้ สูตรหมานไว้สั่น ใกล้ดู ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้มือเปียกน้ำเนาะ ไม้ก็จะออกแดงๆหน่อย นี่ครับ ประดู่ฝังทองเหลือง ตรงไปนะครับ ยาวเมตรยี่ครับ ตัวนี้รางยิงหนูนะครับ ผมเคลมให้ลูกค้าไป เอาราคาทุนไว้นะครับ รางเขาคดเนาะ นี่ครับ ก็เป็นไม้เก่าเหมือนกันครับ เป็นไม้เสาเก่า ก็จัดส่งให้ครับ สามคูณสองจุดแปด ตัวนี้ ตัวนี้สามคูณสามจุดสองนะครับ ความสูง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานยกยิงนะครับ รวมๆไปเลย วันนี้งานยกยิง สไตล์ยกยิงงานดิบนะครับ ลูกค้า เอาไปใส่ไกใส่รางเอง ไอใส่ไกใส่ปีกเองครับขอไปด้วย ตอนนี้รางยาวเมตรสามสิบนะครับ เฉพาะตัวราง ก็ก็ค่อนข้างจะยาวอยู่เนาะสำหรับเป็นงานยกยิง ก็งานก็จะประมาณนี้ครับ ลูกค้า happy ครับ ส่งรูปให้ดูแล้ว เดี๋ยวจะส่งให้วันนี้ เดี๋ยวก็มา รีวิวให้ชมกันคร่าวๆเนาะ งานท้ายราง แล้วก็ตัวนี้จะไป นาพระชัย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก่อนฮอดบ้านแผงนะครับ เลยท่าอุเทนไป นิดหน่อย ด้านนี้จะเป็นแก่นนะครับ ด้านนี้จะเป็นติดกับไผ่หน่อย จะครึ่งๆครับ มันก็สวยอีกแบบก็เลยเอา จะทำให้เลย ฝั่งนี้แก่นล้วน ฝั่งนี้กระพี้แก่นโพอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่ากระพี้ทั้งหมดนะ มันก็สวยแล้วครับ ถึงทำให้ ก็แกะลายครับ วิงวิงนะครับ โจมมือปีก ขนัดไปนี้ครับ ไม่มีขยับแน่นอนครับ ขาจับท่อสแตนเลสสาย พี อี นะครับ ลูกดอก ให้ไปสองลูกครับ ตัวนั้น ขออนุญาตครับ ตัวนั้น แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นไกเซฟนะครับ ช่างทดลองแล้วผ่านนะครับ เดี๋ยวก็จะส่งรูป หรือว่าส่งงานให้ลูกค้าก็วันนี้แหละ สำหรับวันนี้ก็มีงานมาชมประมาณนี้ครับ งานเยอะอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยมีเวลารีวิว ก็คือวันนี้ก็จับมารวมๆกันเลย นะ ถ้าไหนสนใจงานชิ้นไหนไปไหนก็ทักมาสอบถามหรือโทรมา หาได้ครับ ทาง Facebook ก็ได้ ทาง ไลน์ ก็ได้ครับ ตามที่สะดวก สำหรับวันนี้ขอจากไปก่อน เจอกับผมใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ